ไปดูสถานการณ์ฝั่งกัมพูชาหน่อยจากที่เรารู้นะคะท่านผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยกัมพูชาโควิด สิบเก้า ก็กำลังระบาดอย่างหนักเลยนะคะแล้วก็มีการไม่ให้แรงงานเคลื่อนย้ายซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีทางช่องทางธรรมชาติค่ะที่ก็จะมีการลักลอบเข้ามาหางานทำในประเทศไทยสำหรับแรงงานกัมพูชาโดยเจ้าหน้าที่ค่ะเขาจับกุมได้นะคะเป็นแรงงานชาวกัมพูชาสิบคนที่ตอนนี้เนี่ยฝ่าฝืนกฎเหล็กในเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วก็ลักลอบข้ามชายแดนมาหางานทำในฝั่งไทยเจ้าหน้าที่จับตัวได้คาชายแดนเลยค่ะซึ่งก็รับสารภาพนะคะว่าจะมาหางานในภาคการเกษตรธรรมในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงตามแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วที่เขาทำการลาดตระเวนนะคะคือเจ้าหน้าที่มาตรวจบริเวณเนี่ยค่ะบ้านหนองมั่งและบ้านกุดเตยซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอโคกสูงกับอำเภอตาพระยาห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณสามกิโลเมตรเจ้าหน้าที่ก็พบกลุ่มนี้ค่ะเนี่ยค่ะเป็นกลุ่มบุคคลต้องสงสัยเดินกันอยู่ข้างถนนก็เลยแสดงตัวเลยค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าขอตรวจสอบหน่อยนะคะจากการตรวจสอบก็พบว่ากลุ่มบุคคลที่เจอเนี่ยค่ะเป็นชาวกัมพูชามีสิบคนทุกคนเลยไม่มีเอกสารอนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศไทยค่ะนั่นหมายถึงว่าลักลอบเข้ามานะคะ โดยจากการตรวจวัดอุณหภูมิค่ะก็ทุกคนก็มีอุณหภูมิร่างกายปกติ โดยทั้งสิบคนนี้ก็ยอมรับนะคะว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งกัมพูชาเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รัฐบาลสั่งปิดพื้นที่หลายจังหวัดทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาตกงานประชาชนเริ่มขาดแคลนอาหารค่ะพวกคนพวกผู้คนที่นั่นเขาก็เลยดิ้นรนที่จะต้องลักลอบข้ามชายแดนผ่านทางช่องทางธรรมชาติโดยไม่มีนายหน้านำพานะคะก็สุ่มเส้นทางเดินกันเข้ามาเลยค่ะเพื่อหวังจะเข้ามาทำงานภาคการเกษตรในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพราะว่าเขาเคยเข้ามาทำงานทุกๆปีเพื่อที่จะได้ส่งเงินค่าจ้างไปให้ครอบครัวได้ซื้ออาหารกินกันโดยหลังจากที่เจ้าหน้าที่จับกุมสอบสวนเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็จะนำตัวชาวกัมพูชาทั้งหมดเนี่ยสิบคนนี้ค่ะส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อที่จะทำการผลักดันกลับประเทศกัมพูชาในทันทีค่ะ